วันนี้อยู่กับมาวีคนเดิมซึ่งในวันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ เออ The Back Room กันนะครับ ซึ่ง เรามาเล่น The Back Room กันนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ตรงนี้เป็นจุด safe zone นะคะเดี๋ยวผมจะพาไปหาเจ้าตัวนั้น โอ้โหมีเจ้าหมาด้วยแล้วลูกศรให้ชี้ทางนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไป โอ้โห เจอหมา เอ้ย อันนี้นะคะเป็นหมาที่เราต้องวิ่งหนีนะครับ ก็เดี๋ยวเรารีบไปเนาะอ๋ออันนี้ control อย่ายับโอ้ยโดนไปแล้วว่าแล้วว่าห้ามโดน เออเขาบอกว่าให้เลือกถ้างั้นเอาเป็นบานนี้อุ้ยทู เบนเบนเขาชื่อเบนเออ เออเป็นเป็นเป็นคนนี้ โอเค แล้วก็มีขาด้วย โอ้โอ้ โอ้โห ตาย โอเคเมื่อกี้ผม โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god ผมขออนุญาตไปที่เมนูนะคะอ่า โอเคเมื่อกี้ผมเลือกผิดนะคะ มันต้องเป็นอันนั้น โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคเขาบอกให้ไปที่ทางโน้นโอ้หมา ตามเรามา ตามเรามานี่ไม่หยุดเลยนะเจ้าหมา เขามี teleport ด้วยนะ แล้วนี่อะไรล่อหมามาเหรอ โอ้ ไม่เอาไม่อยากไป เขาบอก pick up ตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้ตรงนี้ วันดิส โอ้โห ผมไม่เชื่อแล้ว ว่าแล้วว่าว่ามันต้องหลอกอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคไปกันต่อ อือหืออู้หู อู้หูอู้หูอือหือเบนเบนเพื่อนเพื่อนไหนวิ่งไปก่อนอือหือ โอเคเราวิ่งมาเหมือนเป็นเขาวงกตเลยเนาะ ไม่ไม่ ไม่ฉันบอกว่าไม่ ไม่ก็ไม่อีก open ถอยมาแล้วจ้า ถอยมาแล้วอุ้ย นี่อะไรอ่ะ น้ำเหรอ ห้ามโดนน้ำเหรอ ไม่รู้อ่ะประตู ประตูเฮ้ยประตูมันเปิดสิอ่ะเปิดไม่ได้ด้วยโอเคกำลังเปิด โอเคตอนนี้เรามาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ผมไม่เชื่อเนาะ ทำยังไงก็ทำให้หลอกสวัสดีเพื่อน เฮ้ย รถวัดไปเหรอ ว้าวเฮ้ย The back room ไป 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 นี่เป็นการรับไม่ใช่วันนี้ไงจำโอ๊ย
ข้อมูลสิ่งมีชีวิตสิ่งของสิ่งลี้ลับมากมายเลยนะครับ
อืมตายแล้วมาเกิดตรงนี้ถ้างั้นกลับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยซึ่งเออ โอเคอันนี้อันนี้ระวังนะทุกคนอุ้ยผมไม่อยากโดนเลยนะคะทุกคน เอาจุ๊บอะจุ๊บอ่าเราข้ามมาได้อู้หูอู้แมวเหมียว โอเคตอนนี้เรากำลังมา pick up the door อ่าอันนี้คือผมเลือกถูกต้องถูกต้องเออมันต้องเป็นนี่อันนี้ โอเคมีเทคไหม อุ้ยถูก correct Unlock ว้าวสุดยอดแค่เดินมาอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อ่าเราจะได้ไป collect เลยไปเลย ออกกลับมา แมวเหมียวโอ้โห อุ้ยอุ้ย collect unlock เจ้าตัวนี้ ห้ามโดนเลยนะไอ้สีเขียวนั่นน่ะโอ้โหแมว แมวครับ แมวครับ มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับโอ้โห โอ้กดไลค์กดไลค์ไอ้กดเอากดสิกดสิแล้วแล้วแล้วเออเปิดเปิดประตูประตูเปิดเออ อ่าว่าจะฆ่าซะดีๆโอ้ยโอ้ยมือมือมือเขาจะจับเรามือเขาจะจับเรา ช่วย อ้าว ไม่เอาผมไม่เอาเอาไม่ตามมา โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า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  เอือ เอือ เฮ้ยไม่ตายเอือ หมา get it โอ้โหไม่ทันโอเครีบไปรีบไปเร็ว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 เย่ รีบไปกัน อันนี้มันว้าไปอีกจุดหนึ่งเอ้ยเก็บ collect collect เยี่ยมอันละโห ตัวนี้โหดอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เรามาเฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดไปได้ไงอะจุ๊บโอ้โหไม่รอด โอ้โหเพื่อนนายมาเกิดอะไรตกนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮ่าฮ่าเอาละ มันยากมากเลยอะเอาบีนะ ว้าวมีอันนั้นด้วยอะชุบอะชุบอะชุบโอเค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 เราต้องกระโดดไปกระโดดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร จะบอกแล้วว่าให้ ว้าวอัลลอฮ์ เป็นเจ้าตัวหมาน้อยนะฮะโอ้โหแล้วผมจะ ไปยังไงเออเป็นไงล่ะ ว้าว บอกว่าห้ามลงไป ห้ามลงไป ห้ามลงไปเขาบอกว่าห้ามลงไป มันคือ monster อ่ะ get it โอ้โห ว้าวเราได้ตัวละครใหม่ผม unlock มาได้เยอะแล้วเนาะ อ่ะเรามาดูตัวกัน นี่ม็อบนะฮะ เราลองแปลงร่างเป็นเจ้าตัวนี้ดู ฮ่า ฮ่าเป็นไงล่ะเอาออกก่อน โอ้ต้องตายต้องฆ่าตัวตายเท่านั้นเหรอถึง โอเคตอนนี้เราก็ปลดล็อกมาได้เป็นจำนวนเยอะแล้วนะครับออกมาน้อยโอ้โห หมาไม่กลัวหมาเลยเหรอ โอเคเราก็ต้องเราไปเลยนะครับผม อ่ะตามหมาไปอ่ะล็อกโอ้โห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 หมาหมาสไลด์อันไหนดีสไลด์อันไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห ลงไปหาแมวโอ้โหแล้วตายหมดเลยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไป อู้แมวแมวแมวกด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  อือหือ เร็วเร็วเปิดประตูเร็วเร็วประตูประตูเร็วเร็วไอ้มือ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 เฮ้ย เจ้าตา เหมือนเราอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคนี่เอ๊ะ อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห จับดาวอื้อเออ เอา โอ้โหทุกคนผมตายไม่รู้นะคะว่าเราเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เออผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงแค่นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย thank you บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่วายเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน correct correct ว้าวมาดิมาน้อยอุ้ยมาซะอีกไปฉันต่อยนี่แหละต่อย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 นี่แหละเออโอ้โห บ๊ายบาย